คลิปนี้ก็เป็นการรีวิวผานทั้งสามค่ายนะครับตราช้าง CMT แล้วก็ เค เค บ้านโป่งนะครับ สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับพร้อมหน้าพร้อมตากันเลยครับทั้งเก้าห้า สี่เจ็ดแล้วก็เจ็ดศูนย์บอกขายครับบอกขาย <laughs> วันนี้ผมจะมีเซอร์ไพรส์อะไรนิดหน่อยนะครับแต่ไฮไลท์ไม่อยู่ด้านหน้าครับมันอยู่ด้านหลังเดี๋ยวเราไปดูกันเลย นี่ครับผานทั้งสามค่ายเลยครับ เค เค บ้านโป่ง CMT แล้วก็ตราช้างครับผมเพิ่งไปได้มาสดๆร้อนๆเลยครับเดี๋ยววันนี้ผมจะมารีวิวผานนะครับทั้งสามค่ายเลยครับข้อแตกต่างกันเป็นยังไงมั่งนะครับทั้ง เค เค บ้านโป่งทั้ง CMT แล้วก็ตราช้างนะครับแต่ก่อนจะรับชมคลิปก็ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามช่องแทรกเตอร์โอมด้วยนะครับใครที่หลงมาดูเป็นคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะฝากกดติดตามไปด้วยเป็นไปได้ก็อย่ากดข้ามโฆษณากันนะครับ มาเริ่มจากตราช้างดีกว่าครับของใหม่ถอดด้ามรูใส่สลักนะครับของตราช้างข้างขวาจะยาวกว่าข้างซ้ายนิดนึงนะครับของ CMT ก็เหมือนกันครับข้างขวาจะยาวกว่าข้างซ้ายนิดนึงส่วนของบ้านโป่งก็จะคล้ายๆกับ CMT นะหูผานข้างขวาจะยาวกว่าข้างซ้ายเดี๋ยวผมมาต่อหูหมดครับของ CMT นะครับต้องต่อหูนะข้างขวาถ้าเกิดไม่ต่อหูมันจะไถไม่ได้นะครับใครที่ใช้ CMT อยู่ก็จะรู้นะถ้าเกิดไม่ต่อหูลงมาสักห้านิ้วนะครับเวลาไถแล้วมันกดหน้าลูกหลังมันจะลอยแล้วมันจะไปแบบปีเลยครับส่วนของ เค เค บ้านโป่งต้องต่อหูลงมาประมาณห้านิ้วแต่ของตราช้างไม่ต้องครับส่วนองศาของผานตราช้างจะอยู่ประมาณนี้โอ้ CMT องศาจะเยอะกว่านะครับ เค เค บ้านโป่งก็เยอะนะผมว่ามันอยู่กลางๆเวลาไถ CMT จะสาดขี้ดินดีกว่านะครับ ส่วนของตราช้างไม่สาดเท่าไหร่แต่ว่าเน้นไถลึกส่วน เค เค บ้านโป่งครับไถดีไถเบาไถนิ่มตีอย่างเดียวคือลูกปืนมันเล็กแค่นั้นเองครับ โครงผานนะครับของตราช้างด้านบนนะครับใช้เหล็กสามนิ้วครึ่ง ด้านข้างจะเป็นเหล็กสี่นิ้วเลยครับโอ้โหใหญ่มาก ของ CMT จะใช้เหล็กสามนิ้วนะครับด้านบน ด้านข้างนะครับจะใช้เหล็กสามนิ้วนะครับด้านข้าง ส่วนของบ้านโป่งก็สามนิ้วครับด้านบนโอ้โหสามนิ้วครึ่งนะครับไม่ธรรมดาเหมือนกัน เค เค บ้านโป่งนะถึงว่าทำไมไถลงนะครับเรามาดูระยะห่างของผานนะครับของตราช้างจะยี่สิบหกนิ้ว ข้างหลังจะเป็นเกือบยี่สิบเจ็ดครับเพราะว่ารูมันเลื่อนส่วนของ CMT ระยะห่างระหว่างผานยี่สิบแปดนิ้วครับโอ้โหกว้างนะเนี่ย ด้านหลังยังเป็นยี่สิบเก้านะครับ เพราะว่ารูมันเลื่อน ของ เค เค บ้านโป่งนะครับ ระยะห่างจะอยู่ที่ยี่สิบแปดนิ้วส่วนข้างหลังเหลือแค่ยี่สิบห้าครึ่งครับเพราะว่ารูมันเลื่อนเหมือนกัน <laughs> นี่นะครับ CMT จะกว้างสุดนะครับถึงว่า CMT กินกว้างสุดครับไถไวมากแต่ถ้าเกิดถามความลึกมันสู้ เค เค บ้านโป่งไม่ได้ครับแล้วก็สู้ตราช้างไม่ได้ ส่วนชุดคัดท้ายนะครับของตราช้างจะเป็นเหล็กแกนเดียวแล้วน็อตขันฝั่งซ้ายนะครับข้างในมีลูกปืนหรือเปล่าไม่รู้ตัวจับเวทก็จะเป็นน็อตสี่ตัวหนีบแกนนั้นแบบนี้นะครับ ประกบเวทมีมาให้แค่ข้างเดียว ส่วนของ CMT จะเป็นแกนมีลูกปืนซ้ายขวานะปืนอยู่ตรงนี้แล้วก็อยู่ตรงนี้นะครับ ปิดฝาสองข้างมีลูกปืนสองข้าง ส่วนแกนจับเวทก็จะขันน็อตที่แกนเวทเลยนะครับมันจะไม่จับข้างบนส่วนประกบเวทของ CMT จะมีมาสองลูกนะครับดูแล้วของ CMT บึกบึนมากครับส่วนของ เค เค บ้านโป่ง จะเป็นสลักแบบไหนผมไม่รู้นะมันสึกหมดแล้วผมจำภาพเก่าๆของอดีตมันไม่ได้แล้วนะครับตัวจับแกนเวทจะขันน็อตสองตัวนะครับนี่ไง ตัวจับแกนเวท จะไม่เหมือนชาวบ้านเขาก็เวทก็มีมาแค่ลูกเดียวนะครับส่วนความยาวนะของตราช้างความยาวอยู่ที่สองร้อยกับหกเซนติเมตร จะอยู่ที่สองเมตรสิบหกเซนติเมตรนะครับจะว่าอะไรนะ เออมันจะยาวกว่าของตราช้างนะครับโอ้โหสองเมตรยี่สิบหกนะครับยาวสุดเลย เค เคบ้านโป่งโอ้ สองร้อยยี่สิบหกเซนติเมตรนี่ครับดูจากด้านหลังนะครับรู้เลยว่าของใครยาวสุด เค เคบ้านโป่งครับยาวสุดเลยส่วนใบผานนะครับของทั้งสามค่ายรองรับทั้งใบยี่สิบสี่แล้วก็ยี่สิบหกนิ้วหรือว่ายี่สิบแปดนิ้วนะครับใส่ได้หมดส่วนพวกลูกปืนของใบผานนะของ CMT ของตราช้างจะขนาดเท่าๆกันนะครับแต่ของ เค เค บ้านโป่งจะเล็กสุดนะถ้าใส่ M เจ็ดสิบ ได้ครับ M หกสิบ ลงมาแต่ถ้าเกิดใส่แปดห้า เก้าห้า ร้อยกว่าแรงเอาไม่อยู่นะครับลูกปืนแตกซ่อมกันแบบกระจายเลยครับมีแน่นอนครับคลิปปะทะตราช้างปะทะ CMT แล้วก็ปะทะ เค เค บ้านโป่งนะรอชมคลิปต่อไปได้เลยครับก็เป็นการรีวิวผานทั้งสามค่ายนะครับตราช้าง CMT แล้วก็ เค เค บ้านโป่งนะครับจากการก็ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามช่องแทรกเตอร์โอมด้วยนะครับคลิปนี้ผมก็ลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับนี่ลูกสาวน่ารักครับ